คลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตรถ Camry Accord แล้วก็ Altis นะฮะจอดอยู่ตรงนี้มีประมาณ สามสิบ คัน มีทั้ง Altis Hybrid นะฮะหรือจะเป็น Hybrid Premium Accord Gen สิบ ครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo แล้วก็ตัวเบนซินตัว Hybrid ก็มีนะครับ สองจุดห้า จี นะครับตัวท็อปเบนซินเราก็มีนะครับใครอยากได้คันไหนนะผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน นิดๆเท่านั้นสนใจดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่องเพชรยนต์รถมือสองพร้อมใช้นะฮะวันนี้จะมาอัปเดตรถครับพร้อมกับบอกเรทผลนะฮะเรทเรทผ่อนนะฮะที่จอดอยู่ตรงนี้น่าจะมีประมาณอ่าขอขอเป็นรถพวกที่เป็น Camry กับอ่า Altis แล้วกันเนาะไปไวๆเลยนะครับทุกคันนะครับที่จอดตรงนี้นะครับเดี๋ยวบอกเรทผ่อนด้วยนะครับก็อยู่ประมาณแล้วฮะประมาณยี่สิบคันได้กับสามสิบคันนะครับใครสนใจนะฮะสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับรถเรามีเยอะมากมีทั้งพวก Camry นะครับตัวนี้ไฮบริดรองท็อปนะฮะตัว สองจุดห้า Sport เนี่ยฮะเราก็มีนะครับตัวนี้เป็น สองจุดห้า จี นะครับตัวท็อปเบนซินนะฮะหรือจะเป็น Accord ครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินล้วนนะฮะรวมถึงนะฮะนี่เป็นตัวไฮบริดตัวท็อปสุดนะครับปีสิบเก้าอย่างนี้ สองจุดห้า นะครับตัวสปอร์ตนะแล้วก็มีในเรื่องของด้านนี้ครับจะเป็นพวก Altis นะฮะก็จอดอยู่ตรงนี้มีประมาณห้าอ่าฝั่งด้านหน้าเนี่ยห้าคันด้านหลังก็มีอีกนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับใครที่อยากได้รถไปใช้งานสักคันนะฮะสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่งเก้าเก้าสอง นะฮะผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะนะครับใครที่สนใจรีบติดต่อมานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะนำเสนอให้แล้วก็ส่งแบบข้อมูลนะครับตัวรถนะฮะทุกอย่างให้เลยนะใครที่กำลังจะเข้ามาดูรถเพชรยนต์นะครับดูคลิปนี้ให้จบก่อนคุณจะได้รู้ว่าเพชรยนต์มีรถรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างสเปคไหนที่เหมาะกับคุณนะฮะก่อนที่จะเข้ามาก่อนที่จะเสียเวลามาดูนะครับก็ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ดูจบก็สามารถตัดสินใจได้นะครับผมแนะนำเลยนะฮะดูจบคุณจะมาหรือมาดูตัวรถตัวจริงวันหลังก็ได้นะครับหรือจะโทรมาขอรายละเอียดติดต่อจองออนไลน์แล้วค่อยมาดูรถชอบตัวรถก็จัดไฟแนนซ์ไม่ชอบผมก็คือจองให้นะครับอ่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมกะผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Working Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ครับทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะฮะเรามาเริ่มคันแรกกันครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Altis นะราคานะครับก็ค่อนข้างดีครับได้รถปี สองพัน สิบแปด นะฮะเอา สองพันยี่สิบ ขออภัยนะครับได้เป็นสีขาวด้วย สี่เก้าเก้า นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน ปลายนะ แปดพันเจ็ดร้อย แปดพันแปดร้อย ประมาณนี้นะครับได้คันนี้ไปใช้งานนะครับได้ปี ยี่สิบ เลขไมล์แค่แสนแสนสามนะฮะ หนึ่งจุดหก รุ่น G ได้สีขาวมุกแบบนี้สวยๆนะครับทะเบียน สามสามศูนย์สอง นะครับโครงสร้างเดิม ที เอ็น จี เอ นะครับช่วงล่าง Double Wishbone นะฮะมีมาให้แล้ว Altis เป็นประมาณนี้นะครับรถค่อนข้างสวยนะนะครับคันถัดมาครับคันนี้จะเป็นตัว Altis เหมือนกันครับเป็น หนึ่งจุดหก รุ่น G ได้ปี สิบเก้า ครับภายในได้เป็นเบาะ two tone นะฮะก็จะมีในเรื่องของตัว โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ เหมือนกันนะฮะผลิตปีเก่ากว่าตัวนี้นิดนึงนะครับแต่ได้ในเรื่องของราคาอยู่ที่ สี่แปดเก้า ครับถูกกว่ากันหมื่นหนึ่งก็ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย นี่ฮะอ่าไม่ใช่ขออภัย แปดพันหกร้อย แปดพันเจ็ดร้อย นะผ่อนนะเลทผ่อนได้ปียี่ปีสิบเก้าคันนี้นะครับสภาพค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสวยได้เลขไมล์แสนสองเท่านั้นนะครับสนใจทักมานะครับคันถัดมาครับคันนี้จะเป็น Altis เหมือนกันนะ Altis คันนี้ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับภายในเป็นเบาะ two-tone เหมือนกันนะฮะได้ปี สองพันสิบเก้า นะแล้วก็ราคาค่อนข้างดีนะครับราคาอยู่ที่นะฮะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ไมล์เก้าหมื่น ปีสิบเก้าเองนะครับไมล์แค่ เก้าหมื่น ได้คันนี้ไปใช้งานก็ผ่อนประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย เอ่อ แปดพันเจ็ดร้อย ขออภัยนะครับ แปดพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับส่วนด้านหลังครับก็จะมีสองคัน นะฮะสองคันนะฮะจะเป็นตัว สองจุดห้า อ่าเป็น หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะครับ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด ห้าเจ็ดเก้า คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนวัน เก้าพัน ปลายนะครับ เก้าพัน ปลายไมล์แสนหกนะฮะปียี่สิบเอ็ดนะได้เป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจไฮบริดอยากได้ไฮบริดทักมานะฮะแล้วก็มีคันนี้ครับเป็น หนึ่งจุดหก รุ่น G นะฮะได้ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนหกครับหนึ่งราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะอ่า แปดพันห้าร้อย ขออภัยนะครับผ่อนประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับนี่สวยๆได้เป็นสีขาวสีขาวมีสองคันนะครับแล้วมาด้านนี้กันบ้างครับนะฮะตัวแรกเลยนะฮะจะเป็นตัว อ่า Camry นะฮะเป็น สองจุดห้า ไฮบริดตัวพรีเมียมตัวท็อปสุดสีเทานะฮะมันออกน้ำตาลสีพิเศษนิดนึงนะครับราคา เก้าหนึ่งเก้า ครับนะฮะปียี่สิบเอ็ดไมล์แสนสามคันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณอ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน นิดๆนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กลางๆประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะน่าใช้อยู่พอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าสนใจนะฮะเข้ามาดูตัวรถได้นะรถสวยๆแบบนี้นะครับผม เป็นตัวท็อปด้วยด้านนี้ก็จะมี Accord Gen เก้า ครับนะฮะราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปีสิบแปดนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะฮะได้ สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ สองจุดศูนย์ อี แอล คันนี้นะครับราคาก็ค่อนข้างดีนะนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับนี่ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพัน นะครับ เก้าพัน ปลายนะครับได้รถปีสิบแปดไมล์แสนหนึ่งหมื่นนะได้ Gen เก้าด้วยนะครับผมแล้วก็มีไฮบริดตัวรองท็อปของ Camry นะครับคันนี้เลยนะครับเป็นตัวนะฮะรถผมปรับราคาลงให้ด้วยนะจากแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหลือ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้เป็นปียี่สิบครับไมล์แสนหนึ่งหมื่นกิโลครับ แปดแสนห้าหมื่น เก้าพัน บาทเนี่ยตัวนี้ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน นิดๆเท่านั้นนะฮะ หนึ่งหมื่นสี่พัน นิดๆได้เป็น สองจุดห้า ไฮบริดตัวตัวรองท็อปนะครับมีซันลงซันรูฟโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ มีมาให้แล้วนะครับรวมถึงนะฮะคันนี้เป็น สองจุดห้า นะครับเป็น สองจุดห้า สปอร์ตนะฮะตัวนี้เป็นเบนซินล้วนนะเก้า เก้าสามเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปลายนะครับปี ยี่สิบสอง ไมล์แสนหนึ่งหมื่นนะครับได้เป็นสีขาวแบบนี้เลยรถสวยสวยเหมือนกันนะฮะสภาพค่อนข้างดีนะครับไมล์น้อยด้วยนะฮะไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลครับโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ และได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ปีใหม่ๆเลยนะครับผมมาดูด้านหน้ากันนะครับส่วนด้านหน้าฮะตัวนี้ก็ Altis เหมือนกันนะครับนี่อันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G Hybrid เอาขออภัย หนึ่งจุดแปด Hybrid นะฮะคันนี้ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพัน เท่านั้นนะ เก้าพัน นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไมล์ แปดหมื่นหกพัน ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับนี่คันนี้สวยพร้อมใช้อีกหนึ่งคันเป็น หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับตัวนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะฮะ สองพันยี่สิบ ไมล์ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบเก้า สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้เป็นเบาะสีดำมาแล้วนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่น เท่านั้นนะฮะเป็น หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับใครสนใจก็ทักหาผมได้เลยนะฮะในส่วนคันนี้ครับเป็น สองจุดห้า นะครับตัว สองจุดห้า Hybrid Premium นะฮะนี่อ้าวไม่ใช่ Premium ขอไป สองจุดห้า Sport นะฮะเป็นตัวเบนซินล้วนนะครับใครสนใจรีบทักมานะฮะเป็นโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ นะครับแปดเก้าเก้า นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่อ่าตัวนี้เป็น สองจุดห้า G นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์แสนสามนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะนะครับส่วนคันนี้ครับ เป็นตัว Hybrid Premium ครับปี สิบเก้า นะครับเลขไมล์แสนหนึ่งครับแล้วก็ราคาค่อนข้างดีครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน นิดๆครับได้คันนี้ไปใช้งานเป็นสีขาวมุกแบบนี้นะฮะแล้วก็ได้โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ นะครับบอกเลยว่าสวยมากตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปมีทัชสกรีนที่พักแขนด้วยนะครับแล้วก็มีตัว Accord นะฮะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า อ่า เทอร์โบนะฮะเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ อี แอล ไมล์ เก้าหมื่น นะครับได้รถปี สิบเก้า นะครับสีค่อนข้างสวยนะนะครับสีค่อนข้างสวยใครอยากได้นะคันนี้ก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับเป็นในเรื่องของอ่าตัวโครงสร้างของ Honda ของเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับใครสนใจก็ได้นะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ สองจุดห้า รุ่น G ครับคันนี้นะฮะเป็นตัวท็อปเบนซินนะครับได้เป็นสีดำนะฮะคันนี้ก็นะราคา เจ็ดแปดเก้า เองนะครับ เจ็ดแปดเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นสามพัน นะประมาณนี้ หมื่นสามพัน นิดๆ ปี สิบเก้า ไมล์แสนห้าได้เป็นตัวท็อปเบนซินนะฮะมีท่อคู่ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งคัน สองจุดห้า สปอร์ตนะฮะตัวนี้ก็เป็นปีใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับอ่ามัน minor change มาแล้วเนาะปี ยี่สิบเอ็ด นะฮะไมล์แสนหนึ่งหมื่นนะครับราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน ปลายถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นได้คันนี้ไปใช้งานนะครับอีกหนึ่งคันนะฮะเป็นไฮบริดตัวรองนะครับไฮบริดตัวรองคันนี้ครับ แปดแสนสามหมื่น นะฮะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไมล์แสนสามปีสิบเก้านะครับอ่าผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ฮะรถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับใครอยากได้คันนี้มาใช้งานนะนี่ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ได้เป็นไฮบริดด้วยนะครับแล้วก็เหลือด้านหลังอีกสี่คันครับพี่นะ ตัวนี้เป็นตัว อ่าตัวเก่านะครับตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะไมล์แสนสามครับ สองจุดห้า จี ราคา ห้าเก้าเก้า ครับปีสิบเจ็ดเนาะตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพัน ถึง หมื่นหนึ่งนะ นะฮะใครเครดิตดีก็อาจจะผ่อนที่ เก้าพัน นะครับใครเครดิตปกติก็อาจจะผ่อนที่ หมื่นหนึ่งนะครับตัวนี้ก็พร้อมใช้เหมือนกันนะครับแล้วก็มา Accord Gen สิบ เป็นไฮบริดนะฮะเป็นตัวไฮบริดตัวตัวรองนะฮะไม่ใช่ Hybrid Tech นะเพราะว่าถ้า Hybrid Tech มันจะมีซันรูฟครับคันนี้ไมล์แสนสองปีสิบเก้าราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน แสนสองปีสิบเก้านะไมล์นะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน นิดๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปลายประมาณนี้เออ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปลายนะครับขออภัยได้คันนี้ไปใช้งานนะครับและในส่วนเรื่องของคันนี้ครับไมล์หกหมื่นนะฮะเป็นปีสิบเก้าเหมือนกันนะฮะไมล์หกหมื่นครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน ไปปลายเท่านั้นนะฮะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไปปลายได้คันนี้ไปใช้งานนะครับใครสนใจทักมานะฮะคันสุดท้ายครับตัวนี้เป็น สองจุดห้า ไฮบริดนะครับตัวรองท็อปนะฮะปียี่สิบครับไมล์แสนสี่นะฮะแปดห้าเก้าฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน นิดๆนะฮะนี่ทั้งหมดนี้คืออัปเดตให้เนาะเป็นรถที่สไตล์ผู้บริหารใครอยากเปลี่ยนรถใช้งานสักคันนะครับจอดอยู่ตรงนี้มีประมาณ สามสิบสี่สิบ คันเลยนะครับนอกเหนือจากรถใหญ่ๆแบบนี้ก็จะมีพวกรถเล็ก Vios Yaris นะฮะแล้วก็มีพวกรถกระบะรถ พี พี วี อยู่ตรงนู้นครับมีหมดเลยรวมถึงนะฮะนี่คันนี้นะครับสี่เจ็ดเก้าปีสิบเจ็ดนะฮะไมล์แสนแปดนะครับนี่ Camry นะฮะเป็น สองจุดศูนย์ จี นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพัน นะครับแล้วก็มี Benz E-Coupe นะครับ Benz E-Coupe คันนี้ พร้อมใช้งานเหมือนกันนะฮะ เจ้าของขายเองนะครับแปดเก้าเก้านะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็มีด้านหลังนะครับที่เป็นตัว Camry สองจุด ห้า นะครับ สองจุดห้า เอ่อ สองจุดศูนย์ จี ครับตัวนี้เบาะภายในเป็นสีเบจปีสิบเก้าไมล์แสนสองนะครับไมล์แสนสองนะครับราคาเจ็ดหนึ่งเก้านะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปลายถึง หนึ่งหมื่นสามพัน สีพิเศษคันสุดท้ายนี่ก็ สองจุดศูนย์ จี ครับก็ราคานะฮะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน ครับปีสิบเก้าไมล์แสนไมล์แสนแปดประมาณนี้นะครับทั้งหมดนี้ผมอัปเดตให้นะฮะใครที่สนใจนะครับรถที่บริษัทเพชรยนต์สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผมยินดีให้บริการทุกท่านใครอยากได้คันไหนเลือกมานะครับจิ้มมาส่งเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลยนะครับเดี๋ยวเจอมาเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ